อ๋อสวัสดีครับ PAi SGM นะครับ อ่าเป็นวันอังคารที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราเลียบสวนหอมมานะ เราเลียบสวนหอมมานะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปชม อ่าฝรั่งเล่นน้ำกันเนาะก็ PAi SGM ไปดู Pai Original Tubing นะอ่าเลียบสวนหอมเวียงเหนือนะครับ ไม่ไกลนะประมาณสอง สอง สองกิโลเมตร จากตัวอำเภอเมืองปายนะครับมา ก็เดี๋ยวเราขับรถมาตอนนี้ สิบสามนาฬิกา สี่สิบห้านาทีนะเดี๋ยว สิบสี่นาฬิกาก็จะปล่อยตัวลงน้ำแล้วนะครับ ก็เราเลียบสวนหอมมาเนาะ PAi SGM ก็นำมาชม อากาศร้อนมากเลยครับ สามสิบแปด องศา มาถึงตรงนี้สะพานนะแม่น้ำปายตรงนี้เราเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายตรงสวนหอมเข้าไปนะ ก็จะเป็นจุดปล่อยตัว Pai Original Tubing นะ Tipsy Tubing นะครับ Tipsy Tubing โอ้ยอากาศร้อนมาก ร้อนอบอ้าวมาก โคตรร้อนเลยอะ ร้อนมากมากเลย <laughs> อ๋ออันนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ ก็เช่าสำหรับปล่อยตัว ก็ทำเป็น booking โอ้ย โดนสุดยอดเลย ร้อนมากเลย โคตรร้อนเลยอะ อุ้ยเดี๋ยวผมจอดไว้ตรงนี้ครับ ไม่ขวางทางเดินเขาเนาะ อ๋อเริ่มลงน้ำกันแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินไป จอดตรงนี้อาหาที่จอดก่อน ไม่ขวางทางเขานะ ไม่ขวางทางเขา เดี๋ยวหาที่จอดก่อน อ๋อโคตรร้อนเลยอ๋อ เราจะลงน้ำกันแล้ว เราจอดก่อน จอดก่อน สวนหอมนะ สวนหอม Pai Original Tipsy Tubing นะ on เวียงเหนือนะ Pai Thailand อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ วันอังคารที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ไปสำรวจ ปริมาณ จำนวนคนนะครับที่มากัน เดี๋ยวเราพกน้ำไปด้วยมันอากาศมันร้อนมากเลยครับ อ่ะพี่ก็น่าจะเริ่ม <coughs> จัดตัวลงน้ำแล้วครับผมไป let's go ไปขอให้มีความสุขนะครับ ไปเที่ยวไหนก็ PAi SGM ก็ นำชมบรรยากาศของปายแวดแวดเมืองปายนะ ปาย นะ PAi SGM นะ PAi SGM สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราพามาชมฝรั่งเล่นน้ำกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ ได้รับความนิยมนะ เออก็เป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมของอ่าแม่น้ำปาย อากาศร้อนๆอย่างนี้ สามสิบแปด องศานะ PAi SGM มา let's go ดาเดนเดบามบามบาม This is da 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 da. Is this song is so ah da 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 ah da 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 เออเดเด สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว How are you? Yeah, I'm fine. Welcome. You go now. We go now. We go now. Hey, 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 night. Hey, yeah, the same, go, go. Hey, light. Yeah, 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 yeah. Ah. คนเยอะมากนะ เอ้ยจ้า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  ร้อนมากเลยอ่ะ ก็หนึ่งต่อสิบครับ วันนี้เยอะมากเลย โอ้ยร้อน ยิ่งใส่หมวกยิ่งร้อนครับ ยิ่งใส่หมวกยิ่งร้อนครับ โยฮาน่า อ่าเอ้ยเอ้ย ดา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 เออ เออโอ้ยร้อน ร้อน You can go.
Yeah. Yeah. ฮ้อนเว้ย
I wasn't gonna run from the cops, but I was high. I'm serious. I was gonna pull right over and stop, but I was high. Now I'm a paraplegic and I know why. Yeah, because I got high. Because I got high. Because I got high.
หนึ่งต่อสิบนะครับหนึ่งต่อสิบ Safety first นะครับ Pai Original Tubing ครับ วันอังคารที่ สาม มีนาคม สองพันหกสิบแปด ครับ Pai Original Tubing ครับหนึ่งต่อสิบนะ Safety first นะ Safety first no bottom no alcohol นะครับ no bottom no alcohol ปล่อยตัวแล้วครับ เราจะไปดักที่สะพานนะครับ แล้วก็ไปที่ริวปาร์ตี้กันเนาะ ไปแล้วครับ น่าจะสัก สี่ร้อย คนนะ โดยประมาณนะครับ ร้อนมากเลยครับ สามสิบแปด องศา ในแม่อ่าแม่น้ำปายนะครับ ไปตรงจุดปล่อยหอปุดจุดปล่อยตัวเวียงเหนือนะครับ โอเค let's go เลยครับ ก็มีทั้งทำตำรวจนะครับกรมปกครองเนาะก็มาช่วยดูแลความปลอดภัยนะครับอ่าในส่วนของอ่าตำรวจแล้วก็ <coughs> ในส่วนของกรมการปกครองก็มาดูแลเรื่องอ่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ no alcohol นะครับ no alcohol no glass นะครับ on the river นะครับ safety first นะครับ ไปเราตามไปครับ โดยกลุ่มใหญ่เลยฮะ ม่วนขนาดม่วนขนาด ไปไหลลุดๆแล้วฮะ น้ำก็ค่อนข้างน้อยนะ คนก็เยอะแต่ว่าก็ยังมีกิจกรรมที่มันน่าสนใจนะ PAi SGM ก็นำมาชมมาไหลลึดๆไปแล้วครับเห็นไหมฮะ นี่นะแม่น้ำปายนะครับผมปายแม่ฮ่องสอนนะใครอยากมาเที่ยวก็มาเลย ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศร้อนๆนะครับ สามสิบแปด องศา มีนาคมเมษายนนะกิจกรรมที่ได้รับความนิยมเนาะต่อไป SGM ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจากลาท่านเพียงเท่านี้ ชมบรรยากาศการปล่อยตัวนะปาย Original Tubing เพียงแค่นี้ปาย SGM ขอทุกท่านมีความสุขเดินทางปลอดภัย สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> เยอะมากวันนี้ สี่ร้อยประมาณ หกใช่ไหมโอ้เยอะมากเลย
สามเอ่อห้าเก้าเจ็ดนะพี่
ห้าเก้าเจ็ดโอ้โห ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะ
เอ้ยขาดอีกหน่อย
บัตรซบเลยอ่ะ โอ้โหหนูติดไปติดตรงนู้นแล้ว
โค้งแรกก็ตายแล้วพี่
มาติดโค้งนั่นแหละ
น้ำมันน้อย
น้ำมันน้อยนะอ๋อไม่ติดแล้วครับลองไปดูหน่อย <laughs> ตอนแรกไปจะจากลานะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยครับ หนึ่งต่อสิบครับ safety นะห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะ นึกว่าฮะนึกห้าร้อยเฉยๆห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะ ไปดูส่วนที่มันติดนะอ่า traffic นะ obstruction นะ Traffic obstruction ไปต่อไม่ได้นะมันน้ำมันน้อยนะฮะ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดคน อ่าเจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยครับผม ขออนุญาตเนาะเจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยไปเคลียร์ร่องน้ำฮะ อ่าเห็นไหมฮะตรงนี้ obstruction นะตัวนี้ไปไม่ได้ นะฮะ ตรงนี้ไปต่อไม่ได้ obstruction นะครับคนเยอะเจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์อยู่นะครับผม ก็ โอเคขอท่านมีความสุขแล้วปล่อยชุดสุดท้ายไปแล้วนะครับก็มีการ กระจุกตัวอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าน้ำมันน้อยติดทางโค้งนี้ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดคนขอท่านมีความสุขครับไป เอช ซี เอ็ม สวัสดีอีกรอบสวัสดีครับ อันเนี้ยสบายชุดเนี้ยสบายชุดสุดท้ายเนี่ย สตาฟเนี่ยสบาย เอ้ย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  we go now <laughs> อะไรวะ <laughs> สวัสดีครับ